สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน สวัสดี FC ของสาวดำทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันที่ สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ้า ก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่โชคดีนะคะ คนที่โชคดีก็รับตังไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย คนที่ไม่โชคดี ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจ เราผิดพลาดอะไรเราจะรู้ด้วยตัวของเราเองยกตัวอย่างเช่น บางคนเขียนไว้แล้ว แต่ลืม ก็ถือว่าบุญวาสนาเรายังไม่ถึง บางคน ไม่ลืม เขียนไว้แล้วไม่ลืม เขียนไว้แล้วว่าของใครเป็นของใคร แต่ไม่ลืมแต่ไม่ชอบนะคะ บางคนก็ ซื้อบนไม่ซื้อล่าง บางคนก็ซื้อล่างไม่ซื้อบนบางคนก็ซื้อไม่กลับ นะคะ มันเป็นกับดวงบุญวาสนาค่ะ เชื่อสาวดำเถอะนะคะ ท่านพิจารณาดูให้ดีค่ะ ว่าเป็นความจริงไหมก็เพราะว่าบุญวาสนาเรายังไม่ถึง นะคะเราเราบุญกุศลเรายังไม่เพียงพอที่จะได้รับโชคลาภนะคะเพราะฉะนั้น ข้อแก้ก็อยู่ที่สติของเราค่ะสติของเรานี่สำคัญที่สุด นะคะ สติก็หมายความว่าเราจะซื้ออ่า เราซื้อเพราะถ้าเรามีสติเราก็ต้องคิดสิคะว่าใครจะไปสามารถล่วงรู้ได้ว่ามันจะออกตรง ตรง อ่าตรงที่เขาให้มาอย่างที่เขาให้มายกตัวอย่างเช่น อย่างอย่างปูปูเกี้ยงนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สามปูเกี้ยงมาบอกน้องหนามเตยนะคะแล้วน้องหนามเตยเป็นคนเขียนปูเกี้ยงก็บอกว่าสี่หกศูนย์ แล้วก็ห้าหนึ่งหก เราก็ซื้อกลับสิคะห้าหนึ่งหกแล้วก็ซื้อห้าหนึ่งห้าหกหนึ่งหกแล้วก็กลับด้วยค่ะ อ่าซื้อห้าหนึ่งก็ต้องซื้อหนึ่งห้า แล้วก็ต้องซื้อบนล่างนั่นคือคนที่ฉลาดซื้อ นั่นคือคนที่อ่าถ้าซื้อทั้ง ซื้อไปกลับแล้วก็บนล่างแต่ไม่ถูก นั่นก็เป็นเป็นบุญวาสนาของเราบุญกุศลที่เราสร้างยังไม่ถึงยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะมาช่วยช่วยเราเพราะฉะนั้นเราต้องขยันสร้างบุญบ่อยๆนะคะทำบุญทำทานบ่อยๆยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งอดหมดไม่มานะคะ แล้วก็ของพ่อปู่ศรีสุโธ นะคะก็ชัดเจนเลยท่านให้ตั้งแต่วันที่ รู้สึกให้ท่านให้วันที่สามหรือที่สี่นั่นแหละค่ะ นะคะท่านให้มาหางเดียวเลยก็คือหนึ่งหนึ่งหกบนล่างก็คือหนึ่งห้า นะคะ อ่า อ่าแต่ทีนี้บางท่านสาวดำได้สัมภาษณ์บอกว่าไม่ซื้อไม่ชอบ ไม่ชอบหนึ่งห้าชอบหนึ่งหก ซื้อเข้าจ่ายสามเข้าจ่ายสี่สิบอ่า สี่สิบก็ซื้ออ่าซื้อซื้อหนึ่งหก หนึ่งหกหกหนึ่งบนล่างด้วย <laughs> แต่หนึ่งห้าไม่ซื้อทำไมถึงไม่ซื้อบอกไม่ชอบเนี่ยเห็นไหม คือบุญกุศลเรายังไม่ถึงคุณงามความดีเรายังไม่พร้อมที่จะได้แล้วก็จะทำให้จิตใจเราไม่ชอบ นะคะอ่าทีนี้มาน้องโตโต้ มาน้องโตโต้ได้เข้ามาวันที่สิบสี่เขาก็เสียวันที่สิบสี่และเดือนมกราสาวดำได้เข้ามาเดือนไหนปีไหนก็เมื่อวานนี้ลงคลิปให้ตอนตอนหลังที่สาวดำไปดูเนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่าที่สาวดำบอกว่าเขาอายุสิบสี่ปีแล้วก็เข้าสิบ สิบห้าปีเดือนเนี้ยเดือนเดียวเนี่ย นะคะทีนี้บางคนก็ซื้อหนึ่งสี่สี่หนึ่งก็แต่ไม่ได้ไปขึ้นไปล่าง แต่ว่าพ่อปู่ตอนที่พ่อปู่ท่านให้แต่ก่อนท่านบอกว่าเออให้ใกล้ๆจะออกก็บอกว่า บอกว่าหวยอั้น อ่าพอท่านให้ตั้งแต่วันที่สี่โน้นพ่อปู่ศรีสุโธท่านให้นะคะหนึ่งหนึ่งหกบนล่างหนึ่งห้าให้ตั้งแต่วันที่สี่ก็บอกว่าลืมอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะคะ พิจารณา ให้ดีค่ะ สาวดำที่พูดนี่เป็นความจริงจากแฟนคลับที่คอมเมนต์มานะคะคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาโอ้ยบ่ถือก โอ้ยบ่ถือกโอ้ย เป็นหยังจังบ่ถือกลืม อ่ายังยังบ่ถือกโอ้ยซื้อแตะอันซื้อแตะบนบ่ได้ซื้อล่างเนี่ย ดูสิคนเราเนาะ ก็ทำไมทำไมถึงไม่กลับอ่าแล้วทำไมถึงไม่ซื้อทั้งล่างทั้งบน มันก็มีทั้งล่างทั้งบนเราก็ซื้อตัวทั้งล่างทั้งบนเราซื้อเราก็กลับทุกตัวตัวถึงจะถูก ถึงถึงจะถูกหลักการซื้อ ไม่ใช่ไปซื้อบนแล้วก็ไม่ซื้อล่างเอาบางคนซื้อกลับนะหนึ่งห้าห้าหนึ่งแต่ <laughs> แต่ซื้อบนอ่า แล้วก็มาซื้อหนึ่งหกหกหนึ่งล่างดูดิ โอ้ยเนาะคนเราก็ ต่างจิตต่างใจเนาะนานาจิตตังซื้อบ่คือกันย้อนที่สาเหตุที่เฮาซื้อบ่คือกันสาเหตุที่เฮาบ่ถือไปนำกันสิบคนถือเก้าคนบ่ถือสิบคนนั่นก็หมายความว่าเฮานั่นบุญกุศลเฮายังบ่ถึง บารมีเฮายังบ่ฮอดขยันทำบุญทำทานขยันขยันฟังพระท่านสอนปฏิบัติท่าน สอนน่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลำบากคือตะกี้ตะกี้ต้อง ไปวัดทุกมื้อนี่ใน YouTube นะคะมีเยอะแยะของหลวงปู่หลวงพ่อเจจิอาจารย์นะคะ พระอภิญญาเยอะแยะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พระที่เพิ่น ตรัสรู้ได้ก็เยอะแยะค่ะก็หมายความว่าเพิ่นสำเร็จแล้วเพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่ก็เยอะแยะค่ะคำสั่งสอนเพิ่นนะคะ ถึงอันสมบ่ว่าแต่สินั่นแหละก็เฮาฟังไปหยังก็มีเยอะแยะค่ะ หลวงพ่อจรัญทิตะธัมโมเทปซีดีใน YouTube เยอะแยะใน YouTube น่ะมานี่หลวงพ่อพุธจังซี่หลวงพ่อเกษม เขมโรหลวงพ่อหลวงพ่อเอ่อหลวงปู่แหวน หลวงปู่ชาหลวงปู่เหรียญหลวงปู่ชอบ ค่ะหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาว เยอะแยะค่ะแม้แต่แม่ชีที่ท่านบรรลุแล้ว นะคะ นะคะแม่ชี บัวแม่ชี เอ่อแม่ชีสุทิพย์แม่ชี แม่ชีสุกี มีเยอะแยะค่ะ อยู่ในช่อง YouTube ถ้าท่านไม่ปล่อยเวลาให้ว่างเปล่าเสียเวลาเวลานั่นเปิดเปิดค่ะเปิดฟังไว้เปิดกับโทรศัพท์เปิดตั้งไว้บ้านนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะเขาให้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่บ้านอีพ่ออีแม่เอ้ยอย่าอยู่แบบหายใจทิ่มเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ โทรศัพท์น่ะมีทุกเฮือนกันแล้วกันล่ะผู้เฒ่าใส่เป็นเมิด เปิด YouTube นั่นอย่าไปฟังแต่หมอลำซิ่งหมอลำเพิ่นฟังตั้งแต่อีหยัง แม่แนวหมู่นั่นค่ะเฮาอายุหลายแล้วหันหน้า หันหน้าฟังธรรมะ เปิด YouTube เปิดหลวงปู่หลวงพ่อเยอะแยะพิมพ์เข้ามาสวดมนต์ จังซี่ให้ลูกหลานเขาพิมพ์ให้ก็ได้ตั้งอันนั้นไว้แล้วเฮาก็เลื่อนขึ้นไป ฟังมีแต่เพิ่นสอนน่ะมีตั้งแต่เป็นคติเตือนใจสอนใจพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาผู้ที่อยู่บ้านนะ เด้อค่ะเด้ออย่าอยู่บ้านแบบหายใจถิ่มไปมือมือนึงสวดมนต์ค่ะสวดมนต์ฟังธรรมะ ฟังไปฟังมาเฮาก็สิจำเข้าไปในหัวใจเองค่ะเฮาก็สิฮู้ ลึกตื้นหนาบางฮู้ชีวิตของคนมาเกิดมาเพื่อหยัง เกิดมาเฮ็ดหยังไปหยังจังได้เกิดมันมีเหมิดแต่เพิ่นเฮ็ดไว้น่ะอีพ่ออีแม่เบิ่งอันฟังเด้อ ถ้าฟังไปฟังมาฟังดูๆเปิดทิ่มไว้โลดนั่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็สิสังเกตว่าใจเจ้าของเนี่ยบ่คือเก่าเด้ ผู้ใจร้อนก็สิกลายเป็นคนใจเย็นผู้เคยปากไวให้ผู้นั้นให้ผู้นี้ด่าผู้นั้นผู้นี้ก็ก็สิเย็นลงค่ะพี่น้องลองเบิ่งเด้อ บ่แม่นจังนั้นเขาเรียกว่าเฒ่าแล้วเฒ่าเลยเฒ่าแบบบ่มีคุณภาพเนี่ย เฒ่าบ่มีคุณภาพก็หมายความว่าเฒ่าบ่มีธรรมะธัมโม เฒ่าสวดมนต์ก็บ่ได้ อืมคาถาบทใดก็บ่ได้จักบท อืม สวดสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็ยังบ่ได้ อืม มีเยอะแยะค่ะเขาเอิ้นว่าเฒ่าย้อนเกิดโดนแล้วก็อีกอีกอันนึงก็สาวดำสิตั้งว่าเฒ่าแบบบ่มีคุณภาพ นะคันสวดมนต์บ่ได้เด้อเอิ้นว่าเฒ่าแบบบ่มีคุณภาพเนาะเนาะ อ่าบัดนี้นางมาเว้าเรื่อง แฟนคลับก็ถือค่ะของพ่อปู่เฮาพ่อปู่ศรีสุโธ พ่อปู่ศรีสุโธเพิ่นก็ให้มาหนึ่งหนึ่งหกบนหางเดียวเลขล่างเพิ่นก็ให้หนึ่งหาหางเดียวท่านผู้ชม อ่าเพิ่นให้เพิ่นให้ตั้งแต่เนิ่นๆเพิ่นบอกว่าให้จะได้ให้ลูกศิษย์ลูกหาน่ะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ ผู้ใดซื้อใต้ดินได้ก็ซื้อจะได้มีเงินมาสร้าง วัดสร้างว่าอารามซอยกัน ถือหลายค่ะพี่น้อง ถือหลายงวดนี้ อย่าว่าบ่ถือค่ะ ผู้จังนึงว่าโอ้ยลืมจ้อย อ่าลืมก็ถือว่าบุญเจ้าบ่มีละ ว่าเลขพ่อใหญ่เกี้ยงกับเขาจะท่านผู้ชมเพิ่นให้มาหาหนึ่งหก ค่ะ บาดนี้ผู้เพิ่นซื้อเป็นเนาะญาติโกโหติกาเพิ่นซื้อเป็นเพิ่นซื้อหาหนึ่ง หาหกหาเก้าเพิ่นซื้อ อ่าเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเพิ่นว่าเนี่ยนางมือนะมือบอกบอกก็บ่ได้เอ่ยเลยลืมสนิทเลยลืมบอกแฟนคลับว่าหาหกหนึ่ง อาจจะเป็นหาหกเก้าก็ได้เด้อเพราะว่ากลับไปกลับมาเอาเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันก็บ่ได้เว้าแต่ก็มีแฟนคลับถือหลายค่ะ วันนี้ยายเกี้ยงเพิ่นก็ มือหวยสิออกยามมื้อเช้าของวันที่สิบหกแล้วค่ะ เพิ่นมาบอกน้องน้ำเตยเพิ่นบอกว่าให้ซื้อหลายๆจะได้มีเงินสร้างบ้านวางสิ น่ะน้ำเตยก็มาบอกให้นางฟังนางก็เลยบ่ได้ถ่ายเฮ็ดคลิปบ่ได้ถ่าย ค่ะเพิ่นก็ ก็มีอัน ญาติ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 ธรรมหรือว่าแฟนคลับนางเนี่ยล่ะมาหานางอยู่นาฮู้ว่านางอยู่บ้านฮู้ว่านางอยู่นาบ่ทันได้ไปหาพ่อปู่ ก็พากันมาเอานางก็เขียนให้ตามนั่นล่ะค่ะ เขียนให้ตามที่เพิ่นให้ล่ะพากันถือ <laughs> ผู้ละห้าสิบบาทก็มีผู้ละร้อยก็มีดีอกดีใจโทรมาว่าซั่น จ้ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อผู้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาผู้เพิ่นถือผู้ละ <laughs> ผูกถือสามสิบบาทก็มีห้าสิบบาทก็มีตามภาษา คนเฒ่าคนแก่เฝ้าบ้านเนาะเพิ่นก็ได้ยินข่าวเบิ่งในช่อง YouTube สาวดำเนี่ยล่ะ เพิ่นก็ว่านั่งอยู่บ้านเพิ่นก็มาหาสาวดำเลยมาหาอยู่หน้าพี่โอ้ยมาเป็นซี่ ขั้นหาขั้นรถพุ่นพี่น้องมาหานางอันตอนมื้อเช้าวันที่สิบหกนั่นล่ะ เพิ่นมาถามว่าอัน ว่าอยากเบิ่งอยากเห็นสาวดำนำว่าสาวดำบ่ ว่าสาวดำอยู่บ้านอยู่ตอนนี้ก็เลยอยากมาหามาเล่นนำจะมาขอโชคขอลาภนำนางก็ว่าโอ้ยนางก็บ่ฮู้แล้วว่าเลขสิออกตัวใดนั่นดอก แต่ว่าอันก็มีแต่พ่อปู่นางอะช่องนางก็มีห้าหกคลิปเท่านั้นละ มีของพ่อปู่เจ๊กันแปดสองสี่ข้างล่างก็หกหนึ่ง ของพ่อปู่ศรีสุโธเพิ่นก็ให้หนึ่งหนึ่งหกบนข้างล่างเพิ่นก็ให้หนึ่งห้า ของยายเจียงเพิ่นก็ให้สี่หกศูนย์แล้วก็ห้าหกหนึ่ง โอ้ยเขียนให้แน่สาวดำกลับให้แน่นางก็เขียนให้เพิ่นแล้ว นางก็เขียน ห้า หนึ่งห้าหก หนึ่งหกแล้วก็เขียนของพ่อปู่เฮา หนึ่งหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งห้า ของพ่อปู่เจ๊กนางก็เขียนแปดสองสี่แล้วก็หกหนึ่ง แล้วก็ของพระน้องพระหลานที่เพิ่นได้มา แปดสี่แปดแล้วก็สองสามเก้า นั่งก็บอกเขียนบอกเพิ่นตามตามความเป็นจริงเท่าที่มีนั่นแหละค่ะก็พากันถือกัน แม่ใหญ่โทรมาแต่เช้าโอ้ยลูกหลาแม่ถือสามสิบบาทว่าซั่น เราบ่บอกได้ว่าเราซื้อหมดเท่าใดเราบอกแต่โตถือ <laughs> ค่ะหมายเลขบัญชีค่ะแฟนคลับขอกันมาเยอะมากนะคะ หมายเลขบัญชีนะคะใครจะส่งเงินมาให้น้องหนามเตยหรือว่ามามาช่วยทำศาลของ ใหญ่เกี้ยงกับปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ก็อยู่ตอนที่ตาเกี้ยงมีชีวิตอยู่ท่านก็สื่อกันกับตาเกี้ยงพอคุณตาเกี้ยงเสียแล้วก็อยู่กับปู่องค์อาจค่ะเพราะว่าเพิ่นอยากได้อันตูบ แต่แต่งวดที่เพิ่นมาให้สามศูนย์สามน่ะยายเกี้ยงเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ตูบเพิ่นสิเพิ่นอยู่นี่ละอยู่อยู่กับอันปู่องค์อาจย่าดอกไม้เนี่ย เป็นบริวารเพิ่นอยู่หันว่าซั่นเพิ่นว่า ตอนแรกๆนั่งก็บ่ยังบ่ทันได้เชื่อปานใดบัดนี้งวดที่สองเราก็ให้ถืองวดที่สามเราก็ให้ถือก็เชื่อแล้วล่ะท่านผู้ชม แล้วพอดีก็พ่อปู่พ่อปู่ก็โทรมาจากวัดเอ่อถ้ำนาคาพุ่นล่ะเพิ่นโทรมาบอกว่า เอ่อตาอันยายเกี้ยงเราก็อยู่หั่นล่ะอยู่กับปู่องค์อาจย่าดอกไม้นั่นล่ะปู่โทรมาตั้งแต่มื้ออัน อันอันทำพิธีฌาปนกิจศพตายายเกี้ยงพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม อ่าเพิ่นก็ฮู้หมดเนาะ หมายเลขบัญชีเด้อค่ะเด้อหมายเลขบัญชี ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด เก้า สี่ หก ธนาคารกสิกรไทยจ้า อีกหมายเลขหนึ่งก็คือ สี่ สอง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ธนาคารกรุงไทย นะคะมีสองบัญชีท่านส่งมาเลยค่ะบัญชีไหนก็ได้ไม่ว่าจะให้น้องหนามเตยหรือว่าของพ่อปู่ของพ่อปู่ส่วนมากก็จะเป็นธนาคาร อ่าอ่าไทยอ่าธนาคาร กรุงไทยนะคะธนาคารกรุงไทย นะคะหมายเลขบัญชีทำบุญน่ะนะคะ หมายเลขบัญชีทำบุญก็คือธนาคารกรุงไทย สี่ สอง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เอ้า บ่ถึงแล้วพี่น้องขอโทษ ธนาคารกรุงไทย สี่ สอง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ค่ะ สี่ สอง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ธนาคารกรุงไทยนะคะ อ่าแล้วอีกบัญชีหนึ่งธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด เก้า สี่ หก นะคะขอบคุณทุกๆท่านจ้าอย่าลืมนะคะอย่าลืมตามต่อใหญ่เกี้ยงกับน้องหนามเตยนะคะ เพราะว่าท่านบอกว่าท่านจะให้ ลูกสาวให้น้องโอให้น้องหนามเตยซื้อเยอะๆแล้วเอาเงินสร้างบ้านเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นว่าหลานเพิ่นบ่ท่านอันอยากได้เงินสร้างบ้านแล้วก็งวดนี้อย่าลืมเด้อค่ะเด้อไปสิอันส่งเงินมาซอยน้องหนามเตยอัน เพิ่นสิซื้อกองกับซื้ออัน อิหยังก็เพิ่นสิซื้อกองกับซื้อซื้อตู้ลำโพงน่ะเพิ่นสิซื้อตู้ลำโพง อันอันให้ยายเกี้ยงเพิ่น พี่น้องก็คือจะได้ฟังคลิปแล้วก็คือสิจำได้เนาะ แล้วเพิ่นก็สิซื้ออันนั้น เพิ่นสิซื้อไอ้ตู้ลำโพงซื้อตู้ลำโพงให้ปู่เพิ่นให้ปู่เกี้ยงน่ะน้องน้ำเตยเว้าเด้อค่ะเด้อจำได้เนาะ บาดนี้ก็เลยสิซื้อ iPhone ให้ยายเกี้ยง ค่ะบาดนี้เห็นเพิ่นเว้ากันว่ากับแม่โอเพิ่นว่า งวดนี้สิอยากสิซื้อไอ้ตู้ลำโพงให้ปู่ก่อน งวดหน้าขอปู่สามตัวว่าซั่นอันอันสิซื้อไอ้ iPhone ให้ไอ iPhone ก็บ่แม่นเครื่องถูกๆเด้ iPhone เครื่องหนึงก็ สามหมื่นกว่าพุ่นน่ะท่านผู้ชมแต่เพิ่นก็ตั้งใจสิเอาให้ปู่เกี้ยงให้ได้อันน้องน้ำเตยเพิ่นบอกนะจ๊ะ เดี๋ยวนางสิไปอันสัมภาษณ์เราอยู่วันที่ยี่สิบนี่ล่ะจ้ะ วันที่ยี่สิบนางสิไปสัมภาษณ์น้องน้ำเตยเกี่ยวกับเรื่องไอ้นี่แหละค่ะที่ปู่เพิ่นมาบอกว่าจังใดแน่มือเพิ่นมาบอกมือวันที่สิบหกนะคะ ขอทุกท่านตามต่อเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ ให้โชคดีจ้าตามต่อเด้อค่ะเด้อ ของพ่อปู่เฮากับของ เลขช่องสาวดำบ่หลายดอกค่ะมีเลขพ่อปู่เกี้ยงพ่อปู่ ปู่เกี้ยงใหญ่เกี้ยงปู่ศรีสุโธปู่ ปู่เจ๊กแล้วก็สูตร หวยสูตรค่ะ บ่น่ะสิบ่ต่ำจากห้าหกคลิปเท่านั้นล่ะค่ะบ่คือช่องอื่นหรอกช่องอื่นสี่สิบห้าสิบคลิปบ่ถูกนั่งแคปไว้ค่ะนั่งนั่งเบิ่งเขาแล้วนั่งแคปไว้แคปไว้แคปไว้เบิ่งว่าของเขาสิมีถูกบ่ซั่นเนี่ย นั่งแคปไว้ ห้าสิบห้าสิบแคป ห้าสิบคนให้เพิ่น บ่คือบ่เข้าจ้ะของเพิ่นก็บ่เข้า ขอให้โชคดีจ้า